สวัสดีครับ วันนี้มาดูการแต่งสวยงามของเจ้าตัว Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ สายพันธุ์สปอร์ต Touring กันดีกว่า โอ้โห คันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเนี่ยใจรักในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว ออกไปทุกที่ทุกแห่งทุกเส้นทางของประเทศไทยก็เลยจัดแต่งเป็นสไตล์ Touring แบบนี้ ก็เลยผมก็เลยอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกัน ว่าสไตล์การแต่งของพี่เขาโอ้โห มันเหมาะสมกับไอ Touring มากๆ ด้วยโคมไฟหน้าแล้วก็สปอตไลท์ที่ทรงพลังสว่างตาแตกแหวกได้ทุกเส้นทางบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งรถ ADV หนึ่งหกศูนย์ เป็นสายพันธุ์ Touring แต่งในจินตนาการของตัวเองบอกว่าไม่เหมือนใครนะครับโดยกล่อง U-Box หลังเก็บของได้เยอะ เก็บสัมภาระไปทุกเส้นทางนี่ไม่มีปัญหาเลยครับพี่ ถามว่าราคาเท่าไหร่พี่เขาบอกว่าโอ้ยอย่าถามเรื่องราคาเรื่องเล็ก แต่เรื่องสวยงามของรถผมมันต้องเรื่องใหญ่ แต่งให้ถูกใจตามสไตล์ผมก็พอ
สวยมากเลย เป็นลูกค้าเดิมเรา โอเคครับ วันนี้มาซื้อเพิ่มในเรื่องของรถเจียโน่เนาะนี่ไงครับแฟนพันธุ์แท้ครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ที่ไว้ใจนัดพบนะครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับพี่ครับผมครับ
ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันมาที่นี่เลยนัดพบบางใหญ่สาขาตะปูน เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทุกรุ่นมาได้เลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ Honda โฮจิทุกรุ่น ร้อยสิบซีซีถึง สามร้อยห้าสิบซีซี